สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพครูป้ออดิศักดิ์อมุตคุจากแผนกวิชาการโรงแรม วันนี้นะครับเราก็มีเมนูมานำเสนอในช่วงเทศกาลที่เป็นไปด้วยโควิดนะครับซึ่งโควิดนะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราจะต้องอยู่บ้าน สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการทำอาหารแล้วก็อยู่ในครอบครัวครับ วันนี้นะครับครูป้อนะครับก็นำเสนอเมนูลาบปลาทูนะครับวันนี้ก็จะเป็นปลาทูที่เราสามารถหาได้ปลาทูนะครับคุณครูใช้เป็นปลาทูแพ็คซึ่งอยู่ในราคาที่ 45 บาท เราสามารถทำได้ 1 จาน ใน 1 จานนี้เราก็สามารถทานได้หลายคนนะครับ ในส่วนผสมและวัตถุดิบจะมีอะไรกันบ้าง เรามาติดตามชมดูครับ ส่วนผสมและวัตถุดิบของลาบปลาทูนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างปลาทูที่เราใช้นะครับเป็นปลาทูแพ็คซึ่งคุณครูซื้อมานะครับอยู่ที่ราคา 45 บาท เราก็สามารถแบ่งนะครับการทำปลาทูฟูนะครับไม่ยากเลยปลาทูเนี่ยคุณครูแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับจากนั้นขยำกับน้ำมันนะครับแล้วจากนั้นก็เอาไปทอดคล้ายๆกับปลาดุกฟูนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ตัวนี้คุณครูทอดหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับเอาไปทอดลงไปในน้ำมัน เป็นปลาทูที่แกะก้างนะครับก็จะมีปริมาณที่แบบว่าแกะเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับคุณครูทอดโดยที่แบบว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับก็จะทำให้หดสักเล็กน้อย แต่ถ้าทางบ้านนะครับหรือท่านผู้ชมนำไปคลุกแป้งนะครับเป็นแป้งลักษณะแป้งมัน หรือจะเป็นแป้งทอดกรอบก็ได้คลุกเป็นคลุกแห้งนะครับ จากนั้นเราก็ทอดเนื้อปลานะครับหรือจะเป็นเนื้อปลาทุกอย่างที่ทอดนะครับมันจะไม่หดเลย แล้วตัวนี้นะครับก็จะสามารถได้ปริมาณด้วยนะครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาเราใช้น้ำปลาแท้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เนื่องจากน้ำปลาเนี่ยมันก็จะมีความเค็มพอๆกับปลาทู ปลาทูนึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมีเกลือผสมลงไปในการต้มทำให้เขามีความเค็มอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ แต่ใส่พอหอม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ ต่อไปน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะครับ คั้นจากลูกทำให้เขาเนี่ยมีความหอมเช่นเดียวกันนะครับข้าวคั่วนะครับ ถ้าทางบ้านไม่มีข้าวคั่ว เราสามารถใช้ข้าวสารหรือข้าวเหนียวในการคั่ว การคั่วเนี่ยถ้าเราใส่สมุนไพรเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ข้าวหอมยิ่งขึ้น การใส่สมุนไพรที่จะใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นใบมะกรูด หรือจะเป็น ตะไคร้นะครับก็จะทำสามารถคั่วลงไปเลยคั่วให้เป็นลักษณะที่เม็ดสีน้ำตาลเข้มนะครับเขาจะมีความหอมจากนั้นก็มาโขลกนะครับถ้าป่นมากจนเกินไปก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เราจะต้องบุพอแตกนะครับอย่าให้เขาป่นมากถ้าเราเอามาทำยาบก็จะเป็นขี้โคลนเขาเรียกว่าเป็นขี้โคลนนะครับมันก็จะไม่เป็นลักษณะที่ดีของลาบเราก็ควรจะเป็นเม็ดๆสักเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้งก็จะเป็นพริกที่ซื้อมาจากท้องตลาดหรือจะเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเนี่ยเราก็จะมาคั่วแล้วก็มาโขลกเองป่นเองก็จะได้พริกที่หอมเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามาทำเองเราก็จะสะอาดแล้วก็จะได้พริกที่หอมนะครับต่อมาก็เป็นหอมซอยนะครับเราจะใช้หอมแขกซอยนะครับซึ่งมีเนื้อปริมาณมากหรือจะใช้หอมแดงก็ได้เช่นเดียวกันครับ ผักที่โรยนะครับก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับหั่นฝอยๆนะครับเอามาคลุกเคล้ากับลาบก็จะเป็นเครื่องของลาบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผักรับประทานคู่กันนะครับก็จะสามารถเลือกได้จะเป็นผักชีลาวสะระแหน่หรือจะเป็น green oak red oak นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการผสมซึ่งการผสมของลาบปลาทูนี่ไม่ยากเลยครับ ขั้นแรกเราก็จะต้องทำน้ำปรุงรสของลาบปลาทูก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะเอาเนื้อมาใส่นะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับขั้นแรกคุณครูใช้ น้ำปลานะครับ เพียง1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ ใส่ไปถึง3ครับ ก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ พริกป่นใส่ไป1ช้อนได้เลย หากเรามีน้ำต้มสุกนะครับเราก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับทำให้เขามีปริมาณน้ำที่ขลุกขลิกยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะใส่เนื้อปลาทูลงไปนะครับ ใส่หอมแดง ก็ใบผัก นี่นะครับ เราจะมาจัดลงจานกันนะครับ จากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยปลาทูฟูครับ ตกแต่งด้วยสะระแหน่ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับลาบปลาทูนะครับที่คุณครูสอนในวันนี้ การทำลาบปลาทูนะครับเห็นไหมว่าไม่ยากเลย ลักษณะของเขานะครับก็จะมีความนุ่มของเนื้อนะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีปลาทูกรอบโรยท็อปปิ้งบนหน้าอีกนะครับปลาทู1เข่งนะครับอยู่ที่ 45 บาท สามารถทำได้ 1 จาน จริงๆแล้วนะครับเราสามารถทำไปขายหรือทำเป็นออเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับง่ายมากสำหรับวันนี้นะครับครัวครูป้อแล้วก็วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ